พูดถึงคนเราเนี่ย จะเป็นคนดีขึ้นมาได้เนี่ย ต้องได้รับการสั่งสอนอบรมนะครับ การฟังเทศน์ฟังธรรมก็เหมือนเหมือนกับว่า เป็นเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สอนเราให้เป็นคนดีนะณสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับมีการเดินจงกรมสวดมนต์ของวัดป่าเจริญราษฎร์นะสมัยก่อนผม ก็ได้มีโอกาสเข้ามานะครับ แล้ววันนี้ผมผ่านมาก็เลยมากราบนมัสการหลวงพ่อนะครับ แล้วผมจะพานำท่านไปดูมักกะลีผลนะครับอยู่บริเวณอยู่บนเนี้ยนะครับมักกะลีผลเนี่ยที่นี่นะก็เห็นมีอยู่สองสี่หกนะหกตนนะฮะเป็นผลไม้ในวรรณคดีนะก็แต่มันก็มีอะไรที่พิเศษนะครับเนี่ยอยู่ด้านหลังนะครับเขาเรียกมักมักมักกะลี มักกะลีผลนารีผลนะครับอยู่วัดป่าเจริญราษฎร์นะครับ จังหวัดปทุมธา